ครับสวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันใหม่นะครับที่พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับใน พระธรรมปฐมกาลบทที่45ข้อที่16ถึง28นะครับ
ข่าวที่ว่าพี่น้องของโยเซฟมาไปถึงราชวังฟาโรห์ ฟาโรห์กับข้าราชการก็พากันยินดี ฟาโรห์รับสั่งกับโยเซฟว่าพูดกับพี่น้องของท่านว่าทำดังนี้คือเอาของบรรทุกบนหลังสัตว์กลับไปดินแดนคานาอันพาบิดาและครอบครัวของพวกเจ้ามาหาเรา เราจะประทานของดีที่สุดในแผ่นดินอียิปต์ให้พวกเจ้า พวกเจ้าจะได้รับประทานผลอันอุดมบริบูรณ์ของดินแดนนี้ ส่วนท่านให้รับคำสั่งด้วยว่าทำดังนี้ เอารถจากดินแดนอียิปต์ไปรับเด็กเล็กๆและภรรยาของพวกเจ้ากับนำบิดามา อย่าเสียดายทรัพย์สมบัติเลย เพราะของดีที่สุดทั่วประเทศอียิปต์เป็นของพวกเจ้าแล้ว บรรดาบุตรของอิสราเอลก็ทำตาม โยเซฟจัดรถให้พวกเขาตามรับสั่งของฟาโรห์ พร้อมกับให้เสบียงไว้รับประทานตามทาง โยเซฟให้เสื้อคนละชุด แต่ให้เงินแก่เบนยามิน 300 แผ่น กับเสื้อ5 ชุด โยเซฟฝากของต่อไปนี้ให้บิดา คือลา10 ตัว บรรทุกของดีที่สุดในประเทศอียิปต์ และลาตัวเมียอีก10 ตัว บรรทุกข้าว ขนมปัง และเสบียงอาหารสำหรับให้บิดารับประทานตามทาง แล้วโยเซฟก็ส่งพี่น้องไป เมื่อพวกเขาจะจากไป โยเซฟสั่งพวกเขาว่า อย่าทะเลาะกันตามทาง พวกพี่น้องก็พากันออกจากอียิปต์ไปดินแดนคานาอัน ไปหายาโคบบิดา บอกบิดาว่าโยเซฟยังมีชีวิตอยู่ เป็นผู้ครอบครองดินแดนอียิปต์ทั้งหมด แต่ยาโคบงงงัน เพราะไม่เชื่อพวกเขา พวกเขาจึงเล่าถ้อยคำทั้งหมดของโยเซฟที่พูดกับพวกเขา เมื่อยาโคบเห็นรถที่โยเซฟส่งมารับท่าน จิตใจของยาโคบบิดาของพวกเขาก็ฟื้นแช่มชื่นขึ้น อิสราเอลจึงว่าพ่ออิ่มใจแล้ว โยเซฟลูกพ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อจะไปเห็นลูกก่อนพ่อตาย
ครับเช้าวันนี้ที่เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันหัวข้อชื่อว่า พระเจ้าผู้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่า พระเจ้าผู้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับ พี่ครับเรามาดูในข้อที่16ถึงข้อที่23นะครับ เมื่อฟาโรห์กับข้าราชการทราบว่าพี่น้องของโยเซฟมาที่อียิปต์ก็พากันยินดี ฟาโรห์จึงสั่งให้นำของมากมายเอาของบรรทุกบนหลังสัตว์กลับไปดินแดนคานาอันพร้อมกับรถม้า ไปเพื่อให้พ่อและครอบครัวของโยเซฟมาที่อียิปต์ ฟาโรห์จะดูแลพวกเขาอย่างดีครับโยเซฟทำตามคำสั่งของฟาโรห์และมอบเสื้อผ้าให้พี่น้องของเขา แต่เขาให้เสื้อกับเบนยามีนมากกว่าคนอื่น เมื่อพวกเขากลับไปถึงคานาอันพวกพี่ชายก็เล่าให้บิดาฟังว่าโยเซฟยังมีชีวิตอยู่และเป็นเจ้านายอยู่ประเทศอียิปต์ พี่น้องครับ กว่าที่โยเซฟจะมาถึงจุดนี้ได้จุดที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เขาโยเซฟต้องเจอกับความทุกข์ ความเสียใจกับสิ่งที่เขาได้เจอนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่เรื่องน้อยๆสำหรับเขาเลย โยเซฟถูกทอดทิ้งถูกขายไปเป็นทาสและถูกขังคุกถึงแม้พวกพี่ชายของเขาเคยคิดและ ไม่ทำร้ายเขาแต่โยเซฟก็ยังให้อภัยและแบ่งทรัพย์สินของให้พวกเขา โยเซฟแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงอภัยบาปและประทานสิ่งดีแก่เรา อย่างไรแม้เราจะทำผิดบาปต่อพระองค์การอภัยโทษและพรจะเป็นของเราได้เช่นกัน เหมือนกับโยเซฟที่มองว่าความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่ เขาพบเจอเมื่อถูก พี่ๆขายมันเป็นทาสในอียิปต์นั้น เป็นไปตามแผนการอันดีเลิศของพระเจ้า ด้วยว่า ท่าทีเช่นนี้ทำให้เขาไม่มีความขมขื่นกับสถานการณ์หรือผู้คนที่ผ่าเข้ามาในชีวิตของเขา แต่การที่โยเซฟได้กลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในอียิปต์และมีอำนาจมากมาย แต่เราจะเห็นว่า เขาก็ยังต้องรับคำสั่งจากฟาโรห์ เขายังอยู่ใต้ฟาโรห์และต้องทำตามคำสั่งของฟาโรห์ แต่เราเห็นได้ว่าทุกคำบัญชาของฟาโรห์ก็เข้าข้างโยเซฟ และเป็นพรต่อโยเซฟและต่อครอบครัวของโยเซฟ ฟาโรห์บอกกับโยเซฟว่าจะปกป้องและดูแลการเดินทางจนถึงอียิปต์ ความช่วยเหลือและการเห็นอกเห็นใจนี้ทำให้เราระลึกถึงพระเจ้า และพระบัญชาของพระองค์อันเต็มไปด้วยพระพรที่พระองค์มีต่อเรา และทุกอย่างที่พระองค์ต้องการจากเราคือ ความรัก อย่างที่ฟาโรห์ ก็มีความรักต่อโยเซฟและครอบครัวของโยเซฟด้วยครับ ต่อมาในข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 28 เมื่อโยเซฟพูดกับพวกพี่ๆของเขาเสร็จแล้วก็ให้พี่ๆเดินทางกลับบ้านไปหาบิดาพร้อมกับของขวัญและสิ่งของมากมายเมื่อพวกพี่ๆกลับไปนะครับและในข้อที่ 24 โยเซฟก็ได้กำชับพวกพี่น้องก็ ในระหว่างทางนั้นอย่าทะเลาะกัน ให้รักซึ่งกันและกันนะครับ โยเซฟก็ได้ให้ครอบครัวนั้นที่จะรักซึ่งกันและกันเพราะว่าเขาได้รับความรักมาจากพระเจ้านะครับ และเมื่อเขากลับไปเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อของพวกเขาฟัง แต่ยาโคบไม่เชื่อว่าเขาที่ว่าโยเซฟลูกชายสุดที่รักของเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะเขาก็รอคอยเหลือเกินที่จะได้พบอีกครั้ง หลังจากที่ได้รับข่าวที่น่าอัศจรรย์ใจยาโคบเองก็อยากจะเห็นหลักฐานก่อนจะเชื่อว่าโยเซฟนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อได้เห็นของขวัญมากมายจากอียิปต์ที่โยเซฟนำมา ยาโคบก็เชื่อและตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่อียิปต์ นี่เป็นการกระทำบนพื้นฐานของความเชื่อแม้ยาโคบจะยังไม่ได้เห็นโยเซฟแต่ จากหลักฐานที่เป็นของกำนัลที่โยเซฟให้และคำพูดจากโยเซฟที่ฝากถึงท่าน ยาโคบก็ตัดสินใจที่จะไปอียิปต์นะครับ และก่อนหน้านี้ยาโคบอาจจะหมดหวังกับพระสัญญาของพระเจ้าไปแล้วก็เป็นไปได้ที่พระเจ้าเคยสัญญาว่าเขาจะได้รับพระพรมากมายและเชื้อสายของเขาจะได้ครอบครองดินแดนคานาอัน อาจคิดว่าเรื่องนี้ได้รับพระพร ลูกสุดที่รักที่เขารักมากก็ตาย ไปก่อน ครอบครองดินแดนด้วยว่าที่อุดมไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์นี่ดูสิพืชสักตัวยังไม่มีเลยมีแต่ความแห้งแล้ง กันดารเหมือนถูกสาปแช่ง แต่บัดนี้เมื่อถึงเวลาของพระเจ้าความหวังอันเช่นชื่นกลับสู่เขาอีกครั้ง ลูกสุดที่รักของเขายังไม่ตายและได้เป็นใหญ่เป็นโตและจะนำสมบัติให้มากมายสำหรับสายตาของมนุษย์บางครั้งดูเหมือนจะสิ้นหวังแล้วพระสัญญาของพระเจ้าคงไม่เป็นจริงแล้วแต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนพระเจ้าก็ยังคงจะรักษาพระสัญญาอยู่ดีสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้จะเกิดขึ้นเป็นจริง และแน่นอนว่าการเปลี่ยนความเชื่อของใครสักคนเป็นเรื่องที่ยากมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็น เรื่องเท็จก็อาจเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากสำหรับคนเราแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อและเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าให้เรามั่นคงต่อความเชื่อในพระเจ้าและได้ บอกเรื่องราวของข่าวประเสริฐแก่ผู้คนที่ยังไม่เชื่อต่อไปให้เรามีความหวังในพระเจ้าและเชื่อว่าสักวันหนึ่งพระเจ้านำคนเหล่านั้นกลับมาหาพระเจ้าและเชื่อในพระเจ้านะครับ จากเหตุการณ์ของโยเซฟนี้เราได้เห็นถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้า แม้มนุษย์อาจจะผิดพลาดและทำบาปต่อพระเจ้าหลายๆอย่างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้านั้นเต็มไปด้วยพระเมตตาเต็มไปด้วยพระคุณ และพระสัญญาของพระเจ้านั้นทุกอย่างต้องเกิดขึ้นและทุกอย่างที่พระเจ้าสัญญาไว้พระเจ้าจะทำตามทุกประการแม้แต่สิ่งที่เล็กๆน้อยพระเจ้าก็ไม่เว้นและพระเจ้าก็ยังซื่อสัตย์ต่อพระสัญญา พี่น้องครับเมื่อเราเห็นว่าพระเจ้าซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าให้เราที่จะวางใจในพระเจ้าและพึ่งพาในพระองค์และเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าและเชื่อว่าในชีวิตของเราพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเราหวังและรอคอย สิ่งใดที่เราต้องการให้เราที่จะร้องทูลต่อพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นซื่อสัตย์ต่อเราและพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อถึงเวลา เหมือนอย่างที่โยเซฟก่อนที่พระเจ้าจะอวยพรเขาเขาจะต้องเผชิญและหลายๆอย่างแต่สิ่งที่เราได้เห็นจากโยเซฟก็คือเขายืนหยัดในความเชื่อและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า เมื่อเขาเชื่อและซื่อสัตย์พระเจ้าก็อวยพรเขาในต้นปลายของชีวิตให้เขาได้รับพระพรอย่างมากมายและทำให้พระสัญญาของพระเจ้าสำเร็จที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบครับสำหรับในเช้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ